สวัสดีค่ะ Check in ที่เที่ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานลอยกระทงที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ เรามาจากทางด้านหน้านะคะ ทางซอยอารีสัมพันธ์ค่ะ มาร่วมงานลอยกระทงวิถีใหม่สืบสานประเพณีไทยสู่ความยั่งยืน ที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ จัดงานในวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้นะคะ เรียกได้ว่าภายในงานนะคะ มีโซนร้านค้าอาหารและกิจกรรม 10 โซนเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามาจากทางด้านหน้านะคะ ก็จะเจอกับโซนที่ 7 ค่ะ เป็นร้านอิ่มแอนเพลินนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่ามีร้านอาหารและเครื่องดื่มให้เพื่อนๆได้เลือกทานมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็จะมี นอกจากมีร้านค้าให้เลือกมากมายแล้ว ก็จะมีร้านธงฟ้า สินค้าธงฟ้านะคะ แล้วก็โอท็อปราคาถูกมาก เพื่อนๆก็มาช้อปปิ้งสินค้าราคาประหยัดได้เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมเครือข่ายภาคประชาชนอารีอลาว กิจกรรมประเพณีไทย การแสดงจากชมรม To Be Number One กิจกรรมจิตอาสาเปลี่ยนพลาสติกเป็นบุญ ร่วมบริจาคอลูมิเนียมเพื่อทำขาเทียมพระราชทาน กิจกรรมลีลาศและบทเพลงกรมประชาสัมพันธ์ กิจกรรมรำวงย้อนยุค และบทเพลงวาไรตี้นะคะ โห เรียกได้ว่ามีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ภายในกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ 8 ค่ะ เวทีกลางและปฐมพยาบาลนะคะ ก็จะมีกิจกรรมลีลาศรำวงนะคะ จากที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้เนาะ เดินต่อมาอีกนิดค่ะ ก็จะเจอ โซนที่เป็นสระน้ำนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาลอยกระทงได้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านค้า ร้านเครื่องดื่มให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะ เดินต่อไปนิดค่ะ จะเป็นโซน ที่ 10 นะคะ อารีอาราวนะคะ ซึ่ง ตรงนี้นะคะก็จะมีบูธกิจกรรม จาก การรวมตัวของคนที่อยู่ในย่านอารีนี้นะ ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะ แล้วก็เดินอีกมาอีกนิดค่ะ จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถที่จะมาเข้าทางกรมประชาสัมพันธ์ได้นะคะ ซึ่งด้านนี้นะคะก็จะมีโซนที่ 9 นะคะ เป็นโซน ธงฟ้าและกองอำนวยการนะคะ ซึ่งจะเป็นสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดมีไข่ไก่น้ำตาลทรายข้าวสาร น้ำมันพืชเพื่อนๆก็มาเลือกซื้อสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดได้ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยค่ะจะอยู่ติดกับ สระน้ำลอยกระทงนะคะ หรือว่าโซนที่ 1 นั่นเองนะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของกรมประชาสัมพันธ์เลยค่ะ เพราะว่า ตรงนี้นะเราจะมาลอยกระทงกันค่ะ ซึ่งตอนกลางคืนนะคะ ก็จะประดับไฟสวยงามมาก ตอนกลางวันก็จะเป็น feel บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแบบร่มเย็นร่มรื่น นะคะ แล้วก็สะพานที่ลอยกระทงนะคะ ก็ขอให้ขึ้นมาได้ครั้งละไม่เกิน 8 คนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง ส่วนกระทงที่เพื่อนๆมาลอยนำมาลอยกระทงนะ ก็อย่าลืม เป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เนื่องจากสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยด้วยนะคะ โซนตรงนี้ค่ะจะเรียกว่าเป็นโซนที่ 1 นะคะ ซึ่งเป็นโซนสระน้ำลอยกระทงนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆเดินต่อมาอีกนิดตรงนี้นะ จะเป็น โซนที่ 2 ลานคนเดินค่ะ แล้วถ้าเดินไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็นโซนที่ 3 เบ็ดเตล็ดค่ะ แล้วเดินต่อไปนะ จะเป็นโซนที่ 4 ลานชิมช็อปค่ะ เดินต่อไปอีกนิดจะเป็นโซนที่ 5 ลานวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็โซนที่ 6 โอท็อปค่ะ คือโซนต่างๆที่กล่าวมาจะอยู่ติดๆกันเลยนะ ดูจาก แผนที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมี 10 โซนภายในงานของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ